ลมพายุพัดมาใจฉันก็ยังยืนแม้แรงมันจะพัดแรงแต่ฉันจะไม่ฝืนฉันเลยจะสู้ต่อให้มันผ่านพ้นไปนี่คือชีวิตฉันที่ไม่มีวันจะทิ้งไว้ลมแรงพัดเข้าใจฉันจะพังทุกความฝันที่สร้างมันโดนตัดจนพันและใครจะรู้ว่าฉันยังมีพลังอยู่ในใจฉันเองแม้ใครจะมองว่าฉันหลงทางพายุเข้ามาฉันยืนอยู่ตรงนี้สายฝนที่โหมมาเมื่อเสียงของโลกที่ยินดีฉันจะก้าวข้ามผ่านไม่ว่ามันจะเจ็บเพราะทุกครั้งที่ลมฉันรู้ว่าต้องเก็บบทเรียนลมพายุพัดใจ แต่ฉันยังสู้ไว้ ไม่ว่าวันนี้จะหนักแค่ไหนฉันยังยืนได้ เสียงลมมันดังแต่ใจฉันดังยิ่งกว่าฉันจะสู้ต่อไป แม้โลกจะพลิกผันยังไงมา ฝันของฉันไม่ใช่แค่คำลวงมันคือเป้าหมายที่ฉันต้องคว้าด้วยสองมือโลกนี้ไม่เคยง่ายไม่มีวันหยุดหมุนแต่ฉันคือคนที่พร้อมจะวิ่งไม่เคยหยุดทุนพายุพัดมาครั้งนี้เหมือนมันบททดสอบจะปล่อยให้ฉันล้มหรือให้ยืนหยัดและกอบฉันเลือกทางหลังเพราะหัวใจมันช้าลมแรงแค่ไหนก็ไม่เคยหยุดชีวิตฉันไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ฉันเผชิญแต่ฉันรู้ดีว่าทุกลมแรงมีวันจะเพลินวันนี้มันอาจหนักแต่พรุ่งนี้จะเบาฉันสัญญากับตัวเองว่าจะก้าวต่อให้ถึงปลายเขาลมพายุพัดใจ แต่ฉันยังสู้ไว้ Oh no ไม่ว่าวันนี้จะหนักแค่ไหนฉันยังยืนได้ เสียงลมมันดังแต่ใจฉันดังยิ่งกว่า Oh no ฉันจะสู้ต่อไปแม้โลกจะพลิกผันยังไงมา ลมพายุพัดใจแต่ฉันยังเดินต่อในทุกก้าวที่ล้มจะลุกขึ้นใหม่ไม่เคยท้อฉันจะใช้พลังลมเป็นแรงผลักเปลี่ยนทุกความเจ็บปวดให้กลายเป็นรักในฝัน Oh, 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 oh no, oh, oh no, oh.
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบสโปรพาวเวอร์กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.